อ่าสวัสดีครับ อ่า ผม akecycle นะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็น interview พิเศษสำหรับลูกค้าเรานะครับ นี่จะเป็นลูกค้ารายที่ สี่ ของวันนี้นะครับ อุดหนุนเอ่อ S หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ อี สีแดงไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวเชิญพี่แนะนำตัวหน่อย พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ผมชื่อโอนะครับ
อ่า ทีนี้ผมจะมีคำถามสั้นๆ ง่าย ๆ ให้ลูกค้าตอบนะครับ อันนี้ไม่มีเตรียมนะ ว่าทำไมพี่ถึงเลือกซื้อร้าน akecycle ครับ
สาเหตุที่มาซื้อที่ร้าน akecycle ก็คือต้องเท้าความไปก่อนเลย
อ่า
ตอนดั้งเดิมที่เห็นรถเวสป้าเนี่ย
อ่า
ไอ อ่าที่เขาทำตัวใหม่ออกมา
อ่าฮะ
แล้วก็ผมก็จะพยายามหาข้อมูลแล้วก็พอดีลองใน search ดู
อ่า
ร้าน akecycle ก็จะเป็นร้านแรกที่ว่าแบบโผล่ขึ้นมาเลยเลย
โผล่ขึ้นมาเลยโอ้
ครับใช่
โอเค
แล้วก็ทีนี้พบผมก็มาติดตามตรงไอตัวของ Facebook ด้วย
อ่าโอเค
แล้วก็คือแบบถึงรู้ว่าแบบร้านของคุณเอกเขามีทั้งกลุ่มเขามีทั้งอะไรแล้วก็แบบมีรถจำหน่ายแล้วก็แบบพร้อมให้ลูกค้าแบบได้เลือกครับ
อ่า อ่า โอเค ก็คือมีทั้งรถ มีทั้ง service
ใช่ครับ
มีทั้งโซเชียลด้วย
ใช่ครับ
คือได้ทุกอย่างเลย ไม่ใช่ว่าเราจะขายรถอย่างเดียว
ใช่ครับ
นะครับ ก็คือยังไงเดี๋ยวขอบคุณพี่มากนะครับ แล้วก็ผมรับรองผมไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน ผมขายแล้วผม service ตลอดนะครับ ยังไงขอบคุณพี่มากนะครับ
นะครับนี่เป็นครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่ก็คือรถที่พี่เขาออกไปนะครับ
อ่า
เป็น S หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ อี นะครับ สีแดง ครับ